สวัสดีค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะไม่มีไข่ตุ๋น ไก่ที่เขาไม่กินกันเราก็กิน เสียดายน้ำพริก ผัก นี่มะม่วงอะไรไม่รู้ ลูกสาวเอามา มะม่วงอะไรนะบาง น้ำดอกไม้มัน เขาบอกว่าน้ำดอกไม้มัน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ กินไปอย่างนั้นนะคะหิว ไข่ตุ๋นแบบไม่ใส่อะไรเลยอะค่ะแล้วก็มาหยอดซอสแม็กกี้ทีหลัง อร่อยมาก อันนี้ไก่บ้านนะคะไก่บ้านเบทาโก ลูกชูนิ้วกลางให้ด้วย บัง ไก่ไก่บ้านชูนิ้วกลาง จะกล้ากินไหมเนี่ยการดูดิเคียว มันชูนิ้วกลางให้มาด้วยอ่ะ ไก่บ้านค่ะทุกคนเนี่ยจะกล้ากินไหม ไก่บ้านชูนิ้วกลางไม่เห็นนะเนี่ย ตลกจัง จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะอร่อย ทำเอง กินนิ้วกลางเลยชูนะ น้ำจิ้มอร่อย เราไปใส่หม้อทอดในน้ำมันกรอบมาก มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มีหอยดองเพื่อนบ้านให้มาเป็น นานแล้วกินอยู่คนเดียวไม่มีใครกินด้วยน้ำพริกตาแดงแบบเผ็ดมาก แล้วก็ไก่บ้าน ย่าง ไข่ตุ๋น ผักหนึ่งโคมเหมือนเดิมค่ะไข่ตุ๋นนี่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเรา ตุ๋นธรรมดาก็มาเหยาะซอสแม็กกี้โรยหน้า อร่อย ไก่บ้านนี่เราตั้งแต่เช้าแล้วเราไปใส่หม้อทอดใหม่เขาจะกรอบมาก กรอบจะเหนียวละ ของอร่อยคือหนัง น้ำจิ้มนี่ใส่พริกป่นใส่พริกป่นแล้วก็ผงชูรสน้ำมะนาวแค่นี้ค่ะน้ำปลา พริก หอยดองนะคะนี่ค่ะหอยดองตัวใหญ่ๆอร่อย นุ่มอร่อย หอยดองยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ เพื่อนบ้านเขาเอามาให้หนึ่งกระปุก นี่ค่ะ ยี่ห้ออะไรนะสถานีรถไฟอะไรเนี่ยค่ะใน ติ๊กต็อก เห็นเขาขายอยู่ หอยดองกับข้าว อืม มะเขือก็หวาน คนอ้วนกินอะไรก็อร่อยค่ะ สามีเป็นคนผอมกินอะไรก็ไม่อร่อย กินไก่บ้านยังบอกว่าไม่อร่อยเลยทุกคนกินดูดิ นี่หอยดองนะคะ อืม มะเขืออ่อนมาก กินไก่ก่อน ปกติไก่บ้านมันจะไม่ค่อยมีเนื้อมีหนังอะไรหรอกไม่รู้ทำไมถึงแพง เนื้อก็ เนี่ยค่ะเนื้อจะเป็นแบบนี้ กินน้ำจิ้มแจ่ว ไม่ค่อยชอบเหมือนกันค่ะพวกไก่พวกอะไรมัน อืม อร่อย น้ำจิ้มอร่อย อร่อยมะเขือพวง ไข่ตุ๋น ร้อน ป้ากินไหมไข่ตุ๋นอ่ะ อร่อยนะเอาไหม ปัง อร่อยนะแบบจืดๆไม่ได้ใส่เลยอะเอากินได้เปล่า เอามาลองกินดูดิอร่อยเอาร้อนๆอยู่บัง ไม่มากินก่อนเร็ว ลุกมาสิบอกให้มากินก็ลุกมากิน ปีกไก่ค่ะ นั่นช้อนอยู่ในนั้นอ่ะ ร้อนๆอยู่กินอร่อยใส่ซอสแม็กกี้อะบางอร่อยนั่นซอสตาซื้อมาใหม่ ไข่ตุ๋นมันจืด ขอบคุณค่ะพี่เรนคนนครสวรรค์กินดีอยู่ดีพี่เรนสบายดีนะคะ คนนครสวรรค์ กินแบบบ้านๆเราค่ะพี่เรน ให้สบายแค่ไหนก็ ยังนึกถึง แบบบ้านๆมะเขือ มามากินได้เดี๋ยวเย็นหมดไข่ตุ๋นน่ะ หอยดอง หอยดองอร่อยมากบางไม่กินเลยจะกินอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีจ้ะหนู หนูสบายดีไหมอยู่ที่ไหนทำงานอยู่ที่ไหน กินข้าวด้วยกันจ้ะ อืม พี่ก็อยู่ที่เดิมแหละ อยู่อะไรนะหน้าวังอ่ะ คิดถึงแฟนพี่ใช่ไหม <laughs> น้องนิดพี่ไม่ได้ทำแล้ว หนูทำเองเลยทำง่ายมากแกงไตปลา ขอบคุณมากจ้าอร่อยมากขอบคุณหนุ่มเหมือนกันอุดหนุนตลอดเลย โอ้ยปังน้องนิดก็บอกว่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนเหมือนเราทำ ขอบคุณมากจ้าน้องนิดพี่ ไม่ไหวแล้วก็เกรงใจข้างเพื่อนบ้านเขาด้วยเวลาทำกินอาหารมัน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 รบกวนเพื่อนบ้านไงบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบไงหนู พี่ทำเครื่องแกงเองอะไรอร่อย น้องนิดกินข้าวยัง เขา อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ หนูสั่งมาไม่ใช่รสชาติพี่เลยไม่บางทีการขนส่งมันก็มีเกี่ยวนั้นบางทีพี่ก็ลองเคยลองสั่งมานะบางทีพี่ขี้เกียจทำอ่ะลองสั่งมา มันไม่เหมือนจริงๆเพราะว่าสงสัยอากาศมันร้อนบางทีก็เสียก็มีแล้วก็ส่วนมากเขาจะบอกหวาน ของพี่ไม่หวานไงเผ็ด เดี๋ยววันไหนพี่ขยันแล้วว่างเดี๋ยวพี่จะทำไปฝากหนูอยู่ใกล้ๆกันนี่เองไปสิ ได้เลยหนู จ้าน้องนิด
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวกินไหมป้า
หิวข้าวอะแม่มีอะไรให้กินบ้าง
อุ้ย ยังไลฟ์สดอยู่
อ้าว
เอายายกินได้ไหมล่ะให้โซอย่างเธออะ อะไร เฮ้ยตาบ้านมันจะมาหอมแก้มตากลางไลฟ์สดอะ งงมากเกิดอะไรขึ้นกับพี่ตาเกียว น้องนิดลูกสาวคนโต ปีชาติไม่เคยหอม น้องนิดจำได้ไหมเป็นต้าคนที่เมื่อก่อนที่ทำงานโรงงานไพโรจน์ที่ไปนอนเฝ้าเครื่องด้วยอ่ะ เธอกินกับอะไรกันต้าไม่มีอะไรกิน
มีแม่รอก่อน
น้ำพริกอะไรของเธอ
ด้วย
มีไอ้นั่นไงผัดหน่อไม้ดองอยู่ในตู้เย็นอ่ะผัดเนื้อหน่อไม้ดองอ่ะ น้องนิดฝนตกมากไฟดับเกือบสามชั่วโมงเพิ่งจะติดได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนึงเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่เป็นไร เอาไม่แน่ไข่ตุ๋นนะ อันนี้มันไข่นะเธอไม่ชอบกินของที่มีประโยชน์ไม่ใช่หรอ อันนี้ไก่บ้านเนี่ย
อยากกินไก่ชนนะแม่
นี่ผักเธอกินเป็นเหรอผักอ่ะ นี่กัดอย่างนี้เลย แบลมีดมาเดี๋ยวจะหั่นนะ
ไม่ไม่ไม่ให้หนูหั่นเองอะแม่
หั่นเป็นเหรอจับมีดยังจับไม่เป็นเลยจ้ะ น้องนิดมีคนมากวนแล้วเนี่ย บ้านหนูไฟดับเปล่าน้องนิด บ้านพี่ดับนานมากเนี่ยจะสั่งไฟฉุกเฉินมาแล้ว ไก่อร่อยน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยน้ำพริกอร่อยหอยหอยดอง
แม่กินหมดแล้ว
ไม่น้ำก็อร่อยเป็นต้าเธอรอน้ำกระยำข้าวเดี๋ยว
นี่ปลาร้าปะหรืออะไร
เฮ้ยพูดถึงปลาร้า แตงปอกแตงให้ ไฮโซเขาก่อนไฮโซเขาปอกแตงไม่เป็น โอ้ยบ้านพี่ดับต้นไม้มันล้มไง เอามือฉีกเลยเฟนต้ากินไก่บ้านมันต้องฉีกมันจะออกเหนียวๆหน่อยย่างไงจิ้มน้ำจิ้มนะอร่อยมากน้ำจิ้มอ่ะ ลูกสาวอายุเท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วจ้ะ เปิดแก๊สยังไม่เป็นเลยค่ะเปิดแก๊สเป็นยัง
ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่ให้ทอดไข่ให้น้องก็ไม่ นี่หน้าตาเป็นนี้ เธอเอาน้ำหอยดองไปขยำข้าวที่มันอร่อยมาก นี่แตงร้านนะคะ นานิดบอกว่าน่ารัก น้องนิดพี่คิดถึงนะหนู หั่น
มันหวานนะแม่
หอยดองมันก็ออกรสหวานงั้นเลยจ้าเธอ
อันนี้อันนี้อร่อยกว่า เนี่ยเดี๋ยวคลุกนี้อร่อยกว่า
นี่ดูแตง หืมแตงอร่อย
น้ำพริกไม่อร่อยกว่าเนี่ยอันนี้อร่อยกว่า
น้องนิดพี่ตั้งแต่พี่เลิกขายแกงนะพี่อ้วนมากกินอะไรก็อร่อยไปหมดหนู จ้าโชคดีนะหนูน้องนิด เธอทำไมเธอบ้านเธอหนาอย่างนั้นนะคุณตา ด้านเท่าไหร่หรอ
เยอะ เยอะมาก
ดูลูกสาวมะม่วงมา นี่เขาเรียกมะม่วงอะไรทุกคนใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ ใหญ่กว่าหน้าจะเดียวกันหน้า
มะละกอเปล่าแม่
ลูกสาวบอกมะละกอดูดิถึงขนาด จริงเหรอกันเอากระจ๋านี่อะไรลูก มะละกอพี่ต้าบอก พี่ต้าเป็นคนตลก มันอร่อยนะน้องนิดน้องนิดกินกินไปเถอะ แฟนที่ว่าพี่ว่าอ้วนจะกินแล้ว ถ้าไก่บ้านจะกินทั้งหมดนะเสียดายฉีกเอาแต่เนื้อเนี่ยจิ้มน้ำจิ้ม
อืมเหนียว
มันไม่เหนียวหรอกเธอต้องใช้มือเอาป่ะเดี๋ยวจะฉีกให้ในหนังเนี่ยอร่อยโอ้ย
present เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะไหนๆเราทุกคน
ฉีกไก่ก็กลัวมือเปื้อน งงมาก ไก่มันเป็นโปรตีนกินเยอะๆ
The concept of the event, I plan to imitate the Olympic station with selected football at various offices in the city. And in order for the event to be truly authentic, I prepared the food containers from the Great Wall instead of using
อร่อยไหมน้ำจิ้มที่ฉันทำอ่ะ
อร่อย อร่อยกว่านี้
And um, I'm also thinking of adding a walk alley. So
ดูดิแกะไก่ให้ เอ๊ะ กระดูกอะปะ
ฮะ
กระดูก
กินได้เหรอ
กระดูกมันก็เป็นแคลเซียม <laughs> เธอรู้ไหมกระดูกมันเป็นแคลเซียมนะ ฉันน่าเคยไปสับสับสับแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองนะซี่โครงไก่ ที่ไก่บ้านเบทาโกเนี่ย
ไม่อร่อย
อะไร โหยกินของที่ซื้อเนี่ยไม่อร่อยตลอดเลยนะกินมั่งเถอะไม่อร่อยก็กินไปเถอะ อุดหนุนเขาเศรษฐกิจจะได้ดีไปกินแต่ในบ้านเหมือน บ้านไม่ได้หรอกกินนอกบ้านอะไรก็ไม่อร่อย นี่อันนี้อร่อยมากเลยจิ้มจิ้มเนี้ย
เคยได้ยินไหม คำว่า
เธอหากินไม่ได้นะไก่บ้านนะอบอย่างเงี้ยไม่ได้ทอดด้วยนะ ไม่ชอบบอกให้ดองมันหวาน อืม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อิ่มแล้วค่ะจะไปล้างจานแล้วขอตัวก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ
มือไปโดนค่ะ
นี่ค่ะไก่ก็แกะให้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ